พี่ชายครับสนใจผงวิเศษไหมครับ ไม่สนใจเหรอ ของดีนะครับบอกเลย พี่ชายสนใจไหมผงวิเศษนะผมไม่เอาเลย <laughs> ไม่มีใครเอา
Nah.
ผมพี่ชายคนนี้ก็ไม่เอาแล้วเนี่ย ของดีไม่มีใครอยากได้เลย คนนี้ล่ะ ต้องการหรือเปล่า เฮ้ยคนนี้ต้องการโอ้คนนี้ไม่เอาอะดิ วันนี้ผมหาลูกค้าไม่ได้เลยเนี่ย ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Hobo Tough Life part ที่ 10 กันแล้ว ตอนนี้เรากำลังขายผงวิเศษอยู่ แต่เหมือนว่าจะไม่มีลูกค้าเลยอะเนี่ย ลูกค้าไม่มาเลยอะ
Prosím.
สนใจไหมครับพี่ชาย
S Bohem.
ผมไม่สนใจเลยเหรอ ไม่มีใครรับซื้อเลยนะ คือว่าตอนนี้เรามาขายของเพราะว่ารอ quest อยู่นะ คือ quest ก็คือ quest นี้ quest คาเคนเนี่ย ไอ้ quest คาเคนเมื่อ part ที่แล้วเนี่ย คือเราไปคุยกับคนชื่อดอนคิตตี้ใช่ไหม แล้วมันบอกว่าต้องการ crafting เวล4ก่อน แล้วก็เลยไปคุยกับเฟอร์กิมแทน เพราะไอ้เฟอร์กิมมันสามารถซื้อของอันที่เราต้องการอันนี้นะ ที่ต้องใช้ค่า crafting เวล4เนี่ย มันบอกว่าซื้อจากอินเทอร์เน็ตได้ มันก็เลยซื้อมาให้เรา แล้วตอนนี้เราก็ต้องรอของมาส่งนะ รอไปก่อนนี่ตรงนี้ เหมือนว่าตอนนี้จะยังรับไม่ได้อะแต่ทำไมรู้สึกอากาศหนาวจังเลย วันนี้อากาศหนาวเป็นพิเศษเลยนะครับเนี่ย scrap เราเริ่มหมดแล้วอะจากตอนแรกมีตั้ง130กว่าเลยนะอันนี้ ตอนนี้เหลือนิดเดียวแล้วอะเหลือ76แล้วเนี่ย ใช้โคตรเปลืองเลย แล้วตอนนี้เราก็ขายของไม่ออกด้วยเนี่ยทำไมขายของไม่ออกเลย ขายตั้ง 4-5 คนไม่มีใครรับเลยนะทำไมมันขึ้นช้าจังอะตอนนี้ค่ากันหนาวเรา42เปอร์ยังกันไม่อยู่เลยอะเนี่ย มันหนาวทะลุกระดูกเลย หนาวเข้ากระดูกเลยเนี่ย พี่ชายสนใจของไหมครับ ไม่มีใครซื้อเลยอะเนี่ยทำไมกัน ทำไมไม่มีใครต้องการของเรา ผมวิเศษเลยนะ สนใจผมวิเศษไหมครับพี่ชาย เนี่ยไม่มีใครรับเลยนะ สักคนได้ไหม วันนี้ไม่มีลูกค้าเลยนะเนี่ย ไม่มีใครคุยจริงอะเนี่ยทำไมอะไอ้ค่านี้ก็ตั้ง67เปอร์ทำไมไม่มีใครคุยกับเรา พี่ชาย โอ้เนี่ยไม่มีใครคุยจริงด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเรามารับของก่อนละกัน ไม่รู้มาถึงหรือยังนะเรายังไม่ถึงเหรอ โอเคยังไม่ถึงนะตอนนี้น่าจะต้องรอนานแน่เลย อาจจะเป็นวันนะ โอเค ถ้างั้นเราไปทำ quest อื่นกันก่อนดีกว่า พี่ชายสนใจผงพิเศษไหม ไม่มีใครสนใจเลย no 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 กันหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำ quest ของเคซี่ดีกว่านะ quest เคซี่ที่เราทำไว้เมื่อตอน part 2 part 3เลยบ้าง quest ขี้เมานะเนี่ยจำได้ว่ามี2 quest ก็คือ quest นี้แล้วก็ quest นี้2 quest นี้คือเราต้องกินเหล้าให้เมาก่อนแล้วก็ไปคุยกับคนพวกนี้นะ โอเคก็วันนี้ต้องมาเป็นขี้เมาใช่ไหม เราคงจะต้องมาเป็นขี้เมา แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปซื้อยาก่อน คือว่าถ้าเราเมาเนี่ยเราต้องใช้ยาในการแก้เมาด้วย มันเป็นโหลเหมือนน้ำผึ้งนะ เดี๋ยวไปซื้อมาก่อนจำไม่ได้ว่าโหลเท่าไหร่แต่ราคาน่าจะแพงเอาเรื่องอยู่ เฮ้ยพี่ชายครับ สนใจผงวิเศษไหมครับ สักหน่อยนะ ผมไม่มีใครให้จริงด้วยอ่ะทำไมช่วงนี้ไม่มีใครซื้อเลยเนี่ย
Naschle.
ของขายไม่ดีเหรอ ช่วงนี้ของขายไม่ดีเลยเนี่ย โอเคไปซื้อยาก่อนละกัน โอ้สงสัยธุรกิจการค้าผงเราจะไม่รุ่งแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยมันไม่มีใครซื้อเลยนะ10
S Bohem.
คนแล้วมั้งเนี่ยที่เราถามเนี่ย10 คนแล้วมั้งไม่มีใครซื้อสักคน ของผมออกจะดีทำไมพี่ไม่ต้องการกันครับ โอเคมาซื้อยาก่อนตรงนี้ เราต้องการโหลน้ำผึ้ง2 ชิ้น
Chcete
เราต้องซื้ออันนี้ไปนะอันนี้มันแก้เมาเหล้าได้ซื้อไป3เลยละกัน แล้วก็ยานี้ซื้อไหม เอาสักหนึ่งแล้วกันนะวิเหลือตังค์600แล้วอะ จนแล้วเนี่ยกลับมาจนอีกแล้วโอเคไปทำ quest กันดีกว่าเอ้ยพี่ชายหยุดก่อน ผมไม่คุยอีกแล้ว ทำไมไม่คุยกับเราเลยสักคน ถ้าขายไม่ได้อย่างนี้ผมจะขอตังค์แล้วนะครับ <laughs> ขอตังค์ก่อนละกันถ้าขอตังค์ไม่ติดค่อยขายให้ อุ้ยขอตังค์ไม่ติดเลยอะโอ้โคตร fail วันแห่งการ fail ขายของก็ได้โอ้ขายของก็ไม่เอา วันนี้มันวันอะไรเนี่ย ทำไมเราดวงแบบโชคร้ายจังเลย สงสัยจะมีเคราะห์วันนี้ รู้สึกได้ว่าจะมีเคราะห์ เดี๋ยวลองพี่ชายคนนี้หน่อยสิเนี่ยไม่มีใครคุยเลย ใจร้ายกันจังเลยพี่ชายเฮ้ยคนนี้ยอมคุย โอเคคนนี้คุยได้นะอุ้ยแต่กด fail ดวงเราไม่มีจริงๆด้วยวันนี้ โอ้โหไม่ติดเลย ถ้างั้นก็ซื้อของหน่อยนะครับ เฮ้ยนี่ไง ยังติดอยู่โอเค180 บาทแรกของเรา วันนี้กว่าจะได้ตังค์โคตรยากเลยก็เดี๋ยวเราไปหาไอ้พวกแก๊งขี้เมาดีกว่านะไปทำ quest ดีกว่า แต่เราต้องกินเหล้าให้เยอะไปพี่ชายซื้อของไหมครับขอคุยก่อนละกัน33 เปอร์จะติดหรือเปล่า โอเคไม่ติดนะคุยอีกรอบละกันเฮ้ยคุยติดอยู่ แต่เรากด fail โอเคถ้างั้นก็ขายของให้ละกันนะ เขาไม่ซื้อสิ โอเคอุ้ยตำรวจมาตำรวจมา แอบตรงไหนได้บ้างแอบตรงไหนได้บ้างคุณตำรวจผมเปล่าครับผมเปล่าครับ <laughs> อย่าตามผมเลยขอโทษครับคุณตำรวจ อย่ายุ่งกับผมเลยนะครับ ตำรวจไปแล้วใช่ไหม โอเคไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราต้องมาคุยกับคนพวกนี้นะ แต่เราต้องกินเหล้าให้ตัวเองเมาก่อนเฮ้ยนี่มีเหล้าลำนะ กินไปเลยนี่หนึ่งทีแล้วก็อันนี้ โอเคเมาเรียบร้อยนะ มาเรามาคุยกันสิว่าคุยได้หรือยัง คุยกันได้ยังตอนนี้ เอายังไม่ได้หรอ ต้องเมากว่านี้แน่เลย อีกสักขวดละกัน นี่ตอนนี้เมาเรียบร้อย โลกหมุนกันเลยทีเดียว เฮ้ยนี่ไงตอนนี้คุยได้แล้วนะเหมือนว่าล็อกกี้มันจะท้าเราต่อยเนี่ยมันบอกให้เราถอดอาวุธก่อน โอเคได้เลยเพื่อนมาถอดอาวุธแล้วมาท้าต่อยกันทำไมเนี่ยเอาไปหนึ่งหมัดนี่ อีกหมัดหนึ่งนี่ อุ้ยโดนเป็ดโดนเป็ดเบาๆเบาๆนี่14 13ยอมแพ้เถอะเพื่อนนายสู้เราไม่ได้หรอก นี่ต่อยไปต่อยกับคนเมา โอเคเราชนะเรียบร้อยนะ เสร็จ quest ไหม เสร็จเป็นหนึ่งคนแล้วนะตอนนี้อ่ะนี่เสร็จเป็นหนึ่งคนเรียบร้อยแล้วแล้วมันมีอีก quest หนึ่งก็คือคาร์ดินอลเนี่ยส่งเรามานะ เราต้องแข่งกินเหล้าเหรอ เราสู้ไม่ได้แน่เลยตอนนี้เราแบบมันต้องใช้เหล้าเราเองด้วยไงประเด็นอะ มีวิธีอื่นไหมอะโอเคลองกินดูก็ได้มั้งลองแข่งดูนะ มาดีมาแข่งกันถ้าอันนี้เรากินเข้าไปปุ๊บแล้วก็กินอันนี้ตามได้ไหม มันเสร็จ quest ไหมเนี่ยทำไมมันไม่เห็นเสร็จ quest เลยอ่ะอุ้ยแต่เราจะตายแล้วเนี่ย <laughs> เราจะตายหรือเปล่าเนี่ย โอเคเราต้องไปคุยกับคนอื่นต่อนะ เดี๋ยว quest นี้ไว้ก่อนละกัน คนไหนเอ่ยคนนี้คนนี้ สวัสดี ต่อยกันไหม <laughs> เพราะเหมือนว่าเราต้องขโมยของนะคนนี้อ่ะ ขโมยเหล้าแล้วกัน <laughs> มีเหล้าให้ขโมยเต็มเลย โดนเราขโมยแน่เพื่อน เราจะทำ quest ให้เสร็จนะเราต้องขโมย3ชิ้นเลยนะ ขโมยเยอะจังอะ เดี๋ยวชิ้นหนึ่งอะ โอเคต่ออีกรอบหนึ่งเฮ้ยเอานี้ดีกว่าของดี ของดีครับของดี โอเคเรียบร้อยนะเราขโมยครบ3ชิ้นเรียบร้อยแล้ว ชนะแล้วใช่ไหมตอนนี้เราได้การยอมรับจากคนนี้แหละ ไหนดูสิ เสร็จไป2อันเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปหาคนนู้นด้วยจำได้ว่ามีคนนู้นนะคนไกลๆอ่ะ จะวิ่งถึงไหมเนี่ยเมาเหล้าขนาดนี้แต่ตอนนี้ตัวเราติดเหล้าไปเรียบร้อยแล้วนะ คือถ้าไม่กินเหล้านี่คือจะเลือดลด แต่ถ้าอยากแก้ให้หายก็คือต้องยอมอดเหล้าอ่ะอดเหล้าเป็นนานๆเลยต้องพกยาไปเยอะหน่อยอ่ะ ดีนะช่วงนี้หาเงินง่ายน่าจะพอมีชีวิตรอดต่อไปได้อยู่ เดี๋ยวมาคุยกับคนนี้ต่อ นายจะมาแข่งกับเราเปล่าเพื่อนนายจะแข่งอะไรกับเราอะ
Zdarec.
เอาท้าเลย เราชนะได้อยู่แล้วอะเอาเสร็จ quest เลยเหรอ เอาเสร็จง่ายจัง ทำไมคนนี้มันยอมง่ายจังอะ เดี๋ยวเราไปซื้อเหล้าลำดีกว่านะมาแข่งกินเหล้าด้วย ไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่าเนี่ย แต่เมาเอเลย <laughs> ตอนนี้เราเมาเหล้าหนักมากถ้าเมาเหล้าแบบนี้คนจะไม่คุยกับเรานะ ดีนั่นร้านเหล้าอยู่ใกล้ร้านเหล้าอยู่ใกล้เชียว มันรู้ว่าเราต้องการ เราจะซื้อเป็นอันนี้ไปนะเหล้าลำเอาไปสัก5ขวดเลย โอ้ตังค์จะหมดเอาไหมเนี่ย กินเหล้ากันขนาดนี้ อันอื่นนี้จำเป็นไหมอะ เดี๋ยวลองซื้อไอ้ขวด200ไปด้วยก็ได้นะ โอเคเรียบร้อย <laughs> ตังค์จะหมดแล้วเนี่ยหมดไปกับค่าเหล้าเนี่ย มาดูกันว่าเราจะผ่าน quest นี้ได้หรือเปล่าแต่มันดูยากนะกินเหล้าแข่งอ่ะ มันยากเพราะว่าเหล้าจะหมดตัวนี่แหละ กินแข่งไปปุ๊บ ยอมแพ้ไหมเพื่อน ยอมแพ้หรือยัง เมื่อไหร่มันจะยอมแพ้อ่ะ เพื่อนยอมแพ้ได้แล้ว วันนี้กินไปหนักมากแล้วนะ เฮ้ยนี่ไงผ่าน quest เรียบร้อย ตอนนี้เมาไม่ไหวแล้ว <laughs> ว่าจะตายเอาไหมเนี่ย เราต้องกินอันนี้แก้หน่อยนะ โอเคเรียบร้อย ไปกินเหล้าแข่งกันต่อ แค่นี้มันไม่พอนะมันจะต้องกินเยอะมากนะ เราจะพอสำหรับอีก2คนหรือเปล่าเนี่ย มันกินจะไม่ไหวเอานะตัวเราเนี่ยตอนนี้เหล้าเหลืออยู่นิดเดียวแล้วอะ แต่มีเหล้าขวดอยู่ใช่ไหมเราคราฟได้นี่จำได้ นี่ไงเราคราฟได้ อุ้ยแต่อันนี้คราฟโคตรยากอะมันระดับ hard อะ จะไหวไหมเนี่ยอุ้ยเราว่าไม่ไหวเลย <laughs> โคตรยากเลยโอเคไม่เอาแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาคุยกับคนนี้ต่อ กินเหล้าก่อนเอาเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเคเรียบร้อย เพื่อนมาคุยกัน มาเรามาแข่งกินเหล้ากันเพื่อน รอบนี้เราไม่แพ้แน่ รอบนี้บอกเลยว่าเราไม่แพ้แน่ กินรัวๆกินรัวๆโอเคเรียบร้อยนะได้รับการยอมรับแล้ว เราจำได้ว่าไอ้ quest เนี้ยมันมีให้ไปกินเหล้าแข่งกับหัวหน้าแก๊งด้วยนะ แล้วเราสู้โคตรยากอ่ะต้องมี perk ก่อนไม่งั้นสู้ไม่ได้แน่นอนคือเราต้องมี perk คอแข็งก่อนไงตอนนี้เหลือคนท้ายแล้วนะ มาแข่งกันเพื่อน เราไม่แพ้แน่นอน นี่ไงเรียบร้อย โอ้จะตายเอา <laughs> ต้องกินน้ำผึ้งก่อน น้ำผึ้งน้ำผึ้งอันนี้ โอเคเรียบร้อยนะหายเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เราติดเหล้าเนี่ย ติดเหล้ายังอยู่ไหมอาการติดเหล้า มันดูตรงไหนเนี่ยอาการติดเหล้าอ๋อนี่ไงอันนี้เราจะเลื่อนลดเรื่อยๆนะถ้าเราไม่กินเหล้าเราต้องรอให้ค่าเนี่ยมันหมดอ่ะ เราถึงจะหายดี แต่ตอนนี้คือต้องยอมเลื่อนลดไปก่อน เดี๋ยวต้องไปหาเงินเยอะๆแล้วคือเราต้องซื้อยาเยอะหน่อยอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาส่ง quest ก่อนคนนี้คาร์ดินอล เราได้รับการยอมรับเรียบร้อยแล้วเพื่อน โอเคเรียบร้อยนะ ส่ง quest ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนนี้มันสอน perk คอแข็งให้เราได้ มีทั้งหมด3ขั้นเลยนะ ก็เดี๋ยวเราเรียนขั้นแรกไปเลยละกันอุ้ย300เลยเหรอถ้างั้นค่อยเรียนละกันนะ ไม่ไหวอะ300ไม่ไหวไม่ไหวจริงเดี๋ยวไปหาเคซี่ต่อตอนนี้คือเราอยากได้ skill จากเคซี่นะมันจะทำให้เราคุยกับคนง่ายอะไอคุยเวลาแบบมันขายยาไอตอนขายยาแล้วมันมีช่องเดียวอะถ้ามี skill จากเคซี่มันน่าจะมี2ช่องนะ ก็เดี๋ยวไปหาเคซี่ก่อน เลือดเราลดอยู่หรือเปล่าในตอนนี้ เลือดเรา63นะ อ๋อเราจำได้ว่าถ้าไอหลอดนี้หมดเมื่อไหร่มันจะเลือดลดมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เราต้องอดทนไว้ หวังว่าจะไม่ตายง่ายๆอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับเคซี่ก่อน อ้าวไม่ได้เหรอยังไม่เสร็จ quest อีกเหรอ เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้ายังไม่ได้จากคนนี้อีกเหรอ คนนี้ยังไม่เสร็จคนนี้คือใครอ่ะ คือคนตรงนี้ ตอนแรกมันเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมอยู่ๆมันไม่เสร็จเฉยเลยอย่าบอกว่าเราต้องไปกินเหล้าแข่งมาอีกรอบหนึ่งอ่ะ แต่ตอนน้ำผึ้งหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำผึ้งก่อนละกันนะ เดี๋ยวเราซื้อยาไปด้วยเลยละกันนะ ใช้ตังค์ให้หมดไปเลย ตอนนี้คือแบบจนแล้วเนี่ยเอ้าร้านปิดเหรอ มันร้านนี้ไม่ใช่เหรอเอานี่ไงเปิดแล้ว ซื้อไป2ขวดนะแล้วก็ยา1โอเคเรียบร้อยตังค์จะหมดตัวเอาตอนนี้ ยังจนเลยครับตอนนี้เริ่มจนแล้วเนี่ย ขอตังค์หน่อยได้ไหมพี่ชาย ไม่มีใครให้เลยเฮ้ยขอตังค์ได้คนนี้ ขอตังค์90 เปอร์ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ช่วยค่าเหล้าครับ <laughs> ค่าเหล้าผมเพลงนะผมซื้อมาตั้งหลายร้อยเดี๋ยวเราแวะมาดูตรงนี้ด้วยว่ามาหรือยังพัสดุเรา ถึงหรือยังครับเอ้ยนี่ไงถึงแล้วนะ200 บาทเลยเหรอ ค่าส่ง200เลยนะ ยอมจ่ายไปก็ได้ โอเคเรียบร้อย โอ้200 บาทเลยตอนนี้ตังค์หมดแล้วเนี่ย ยังจนเลยขอตังค์คนหน่อยละกัน พี่ชายขอตังค์หน่อยขอตังค่าเหล้า <laughs> โอเคเรียบร้อย44 บาทคนนี้ด้วยคนนี้คนที่เขาเงินแน่น ขออีกรอบหนึ่งปึ๊บโอเคกดติดอยู่ 45% เฮ้ยติดด้วย เออนี่ขอเพิ่ม102 บาทขอบคุณมากครับสำหรับค่าเรา <laughs> ให้ค่าเรามาโอเคเดี๋ยวตอนนี้ไปเพิ่มความเชื่อใจก่อนจากอีกคนหนึ่งนะคนสุดท้ายแล้วเหล้าเราพอไหมน่าจะพอนะมีขวดนี้อยู่อ่ะขวดใหญ่เลยเฮ้ยหลบหน่อยพี่ชายยืนบังเฉยเลย มาเดี๋ยวเรามาคุยกับคนนี้ใช่คนนี้ใช่ไหมใช่แหละ เออนี่ไงคนนี้จริงด้วย เราต้องเมาเราก่อนนะ แต่เมื่อกี้เราคุยไปแล้วทำไมมันไม่ติด เดี๋ยวเรากินเป็นอันนี้แล้วกันนะ โอเคเรียบร้อย มาเรามาคุยกันเพื่อน อ๋อมันมี quest นี้อยู่นะ มันจะเป็น quest ของไอ้คนเนี้ยน่าจะต้องไปทำให้ก่อนแน่เลย มันบอกให้เราไปตรงนี้อ่ะ โอ้โหแล้วแบบมันหลอกเรา <laughs> มันหลอกให้เรากินเหล้าเฉยเลย แล้วนี่เราถือเหล้าอยู่ ถือเหล้าในมือปะเนี่ย <laughs> ทำไมในเงาเหมือนเราถือเหล้าอยู่เลยแล้วดูท่าวิ่ง <laughs> ท่าวิ่งโคตรฮาเลย โอเคเรามาถึงสักที ว่าจะเดินมาถึงได้โคตรนาน ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ใช่นายหรือเปล่าเพื่อน ไม่ใช่นี่ไม่น่าใช่แรงโกดนะ อ๋อนี่ไง quest นี้เหมือนว่าเราจะมาคุยผิดคนหรือเปล่าไม่ใช่คนนี้นะ คนนี้เหรอป้าคนนี้ป่ะ เออนี่ไงอันนี้ โอเคเรียบร้อยนะ คนนี้ถูกต้องเลยคนนี้เราสามารถเรียนอันนี้ได้นะ100 บาท เรียนไปก็ได้มั้ง นี่คือแบบตังค์หมดแล้วในตอนนี้ ใช้เงินยังเก่งเลยเรา ตอนนี้เราคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปหาไอ้คนเมื่อกี้เพื่อพากลับบ้านนะ โดนแม่ตาม เพื่อนนายโดนแม่ตามอะ แม่บอกให้นายกลับบ้านได้แล้วตอนนี้ อุ้ยเราต่อยได้อะเนี่ยเราต้องต่อยนะเรียกสติ ต่อยไปหนึ่งหมัด ต่อยไปอีกหนึ่งหมัดเราต่อยไม่เข้าเนี่ยจะสู้ได้ไหมเนี่ย ว่าเราจะสู้มันได้หรือเปล่าอะ เราต่อยมันไม่เข้าอะ เอาไปอีกหนึ่งหมัดเพื่อนอุ้ยเราจะตายแล้วอะ เพื่อนใจเย็นนะ เราจะเพเนี่ยตอนนี้เออเอาไปอีกหมัดหนึ่งเอื้อเรียบร้อย <laughs> เราสู้มันไม่ได้อะดิเอาไม้ไหมเอาไม้ตีไหม เรียกสติมันหน่อยอะ คือนี่เราแบบเอามาต่อยแล้วมันสู้ไม่ไหวอะ นายคิดว่านายแน่เหรอเพื่อนนายรู้จักไม้เบสบอลหรือเปล่า เดี๋ยวเราใส่แบบชุดป้องกันด้วยดีกว่านะอันนี้ แล้วก็มีอันไหนป้องกันดีไหม โอเคไม่มีแล้วนะมีแค่นี้ ขอมาอีกรอบเพื่อน เอาไม้ไปเลยนี่อุ้ย เมื่อกี้เหมือนเราจะตีโดนคนอื่นด้วยหรือเปล่าอ่ะทำไมได้ยินเสียงสองเสียงนะเอาไปอีกทีหนึ่งเออนี่เรียบร้อยน่าจะได้สติแล้วนะ โอเคเรียบร้อยนะเสร็จ quest เรียบร้อยแล้ว โอ้โหกว่าจะเสร็จได้ เดี๋ยวเรากินแก้เมาก่อน ตอนนี้เรียบร้อยแล้วหายเมาเรียบร้อยแล้วก็กลับมาใส่กางเกงตัวเดิม รองเท้าตัวเดิมด้วยรองเท้าเดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่านะเพราะว่ามันกันหนาวได้ดีกว่า เอซี่เรากลับมาหานายแล้วหลังจากที่เรารับ quest นายไปเมื่อประมาณ 6-7 part ที่แล้ว โอเคเสร็จเรียบร้อยนะได้ความเชื่อใจมา10เลยเหรอเอซี่ให้เราเลือกนะว่าจะเอาอะไร เราเอาเป็นห้องน้ำไหมเอาห้องน้ำแล้วกันนะ นี่โอเคเรียบร้อย toilet อันนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเรา แล้วก็ตอนนี้เรามีอะไรอีกไหมเฮ้ยนี่เราเรียนได้ เราต้องใช้เหล้าลำนะ โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อเหล้าลำให้แต่ตอนนี้เราไม่มีตังค์อะเราอยากเรียนนะเราจะเรียนให้ได้เลยคือเราจะได้มีค่า charisma เยอะๆเดี๋ยวตอนนี้เราจุดไฟก่อน อันนี้ก็จะหมดแล้วนะเนี่ยไอเศษกระดาษเราเนี่ยใกล้หมดแล้ว แล้วก็เหล้าลำเหล้าลำน่าจะมีข้างหน้าตรงนี้น่าจะมีขายอยู่แต่ต้องมีตังค์ก่อน ตังค์ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว60 บาทเองเรา ตอนนี้ยังจนเลยไปซื้อเหล้าหมดตัวแล้วไง ตังค์เราไม่ค่อยมีเดี๋ยวขอตังค์คนสักหน่อยละกันนะ ขอตังค์หน่อยครับ พี่ชาย ขอตังค่าเหล้าหน่อย <laughs> ขอตังค์ซื้อเหล้าหน่อยอุ้ย90 เปอร์ไม่ติดได้ไงเนี่ย เมื่อกี้90 เปอร์เลยนะโอเค40 เปอร์ติดอยู่ นี่เรียบร้อย34 บาทขอบคุณสำหรับค่าเหล้าครับ เหล้ามีขายตรงนี้ป่ะ
Přečti si.
นี่ไงอันนี้เหล้าลำ50 บาทนะเรามีขวดนี่ขายก่อน ตอนนี้มีตังค์68 บาทไม่เคยรู้สึกว่าจะจนได้ขนาดนี้ กลับมาจนได้ขนาดนี้ได้ไงเนี่ยติดเหล้าแล้วจนเลย เอซี่เราเอาของมาให้แล้วเพื่อน charisma เพิ่มมา2แต่ไม่มีอะไรให้เราเรียนแล้วนะตอนนี้อะ ไม่มี quest ด้วยป่ะเคซี่มันก็ไม่ได้มี quest ให้เราแล้วนะ โอเคเราปล่อยไปก่อนละกันนะเคซี่เนี่ยทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวตอนนี้ไปหาเงินสักหน่อยจนแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มจนแล้วเนี่ย ขอคุยหน่อยครับขอตังค์ด้วย39กับ40 เปอร์40กันน่าจะติดแล้วมั้ง นี่ไงติดจริงด้วย โอเค93 บาทขอบคุณมากครับ หาคนขอตังค์เพิ่มดีกว่า ขอตังค์หน่อยนะครับพี่ชาย43 บาทโอเคตอนนี้เริ่มมีตังค์แล้ว ขอตังค์ไปซื้อเหล้าพอดีว่าผมหมดตัวกับค่าเหล้าไปเยอะน่ะ นี่ตอนนี้มี300แล้วเฮ้ยนี่ไงไอ้ perk เหล้าติดเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าตอนนี้ไม่กินเหล้าเลือดจะลดเรื่อยๆเลยเนี่ย อู้45 นาทีเลยเหรอ45 นาทีในชีวิตจริงเลยนะอันนี้อ่ะ โอ้โหเลือดลดเรื่อยๆอย่างนี้ตาย ตายแน่ๆบอกเลย เดี๋ยวเราต้องหาเงินไปซื้อยาแล้ว จำเป็นต้องมียาเยอะหน่อย อุ้ยอันนี้ไม่ติดเลยอะขายของให้ละกันนะครับพี่ชาย ผมไม่ติดอีกแล้ว โอเคพี่ชายเขาไม่เอานะเฮ้ยคนนี้คนนี้ ขอคุยด้วยหน่อยครับโอ้โหไม่ติด กดพลาดไม่ใช่ไม่ติด โอเคไม่มีอะไรติดเลย ขายยาก็ไม่ได้ พี่คนนี้เขาไม่เอานะ ตอนนี้เราหนาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปหาที่ผิงไฟนะ เดี๋ยวเราเอาของไปส่งให้มอยเซอร์ก่อนดีกว่าเราได้ของมาแล้วไงลืมไปเลย ลืมมอยเซอร์ไปเลยเนี่ย เดี๋ยวเราแวะมาบ้านเราก่อนละกันนะมาอุ่นตัวแล้วก็นอนสักหน่อยก่อนไปหามอยเซอร์ อุ้ยแต่ตอนนี้ใกล้ตายอะ เนี่ยเลือดมันลดเร็วมากนะแป๊บเดียวจะตายเอา เดี๋ยวเราต้องกินยาแล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วก็อันนี้มีหนังสือด้วย ได้ค่า crafting มา30 แต้มนะ แต่เราจะตายเอาง่ายๆเลยนะเนี่ยติดเหล้าแล้วแบบเลือดมันลดเร็วมากอะ เราต้องการเงินเยอะๆไปซื้อยา ซื้อยาตุนไว้นะ5 เปอร์5 เปอร์ติดกับบ้าแล้วเฮ้ยอันนี้ติดอันนี้ติดไอ้ขอหวยแล้วกัน เฮ้ยไม่น่าทันหรือเปล่าอ่ะ ทันไหมเฮ้ยทันอยู่โอเคเรียบร้อย
Naschle.
เกือบไปแล้วเรา <laughs> เกือบไม่ทันเกือบโดนจับได้ โอเคเดี๋ยวเรามาหาไอ้มอยเซอร์ก่อน เราได้ของมาแล้วเพื่อน เอ้าไม่ใช่มาหามอยเซอร์หรอ อ๋อเราต้องไปหาดอนคิตตี้ก่อนโอเคไปหาดอนคิตตี้ก่อน ตอนแรกก็นึกว่าให้มาหามอยเซอร์ เราได้ของมาแล้วเพื่อน นี่โอเคเรียบร้อยนะ ได้มา10หัวใจ แล้วก็อันนี้เรา crafting เวล4แล้วนะสามารถกดอันนี้ได้ อุ้ยแต่ไม่ติดอะดิ มันไม่ติดอะดิ นี่ไงติดเรียบร้อย อันนี้ไงเราได้นี่มานะ ที่ทำยานะอันนี้ แต่เราต้องเรียนอันนี้ด้วยหรือเปล่าอ่ะ เนี่ยมันต้องเรียนนะ เราต้องเพิ่มความเชื่อใจจากมอยเซอร์ก่อนไม่งั้นเรียนไม่ได้ ส่วนยาธรรมดาต้องได้รับอนุญาตจากแรมเซ่นะ โอเคน่าจะต้องไปคุยกับสองคนนั้นก่อน แรมเซ่นายช่วยคุยกับดอนคิตตี้ให้หน่อยสิ เหมือนเราจะได้ quest มานะ เนี่ยเราต้องซื้อเหรอ320ทำไมรู้สึกเหมือนเราเพิ่งซื้อไปเลย โอเคเดี๋ยวเรามาซื้อนะ300กว่าบาท แล้วก็อันนี้ขอคุยด้วยหน่อยครับ เพิ่มความเชื่อใจหน่อย โอเครับ quest มาเรียบร้อยนะ มันจะต้องไปคุยกับ3คนนะคิตตี้สตาร์กี้แรมเซ่3คนเลย3คนก็อ่ะเดี๋ยวคุยก่อน อันนี้ความเชื่อใจ50แล้วเนี่ยเพิ่มโคตรไวเลย แปลว่าเราเรียนอันนี้ได้แล้วเนี่ย อ๋อเราต้องไปหาดอนคิตตี้โอเคตอนนี้เราเรียนได้เรียบร้อยนะ แรมเซ่อนุญาตให้เราเรียนแล้วเพื่อน เราเรียนการ craft ยาได้แล้ว อันนี้อุ้ย300เลยเหรอ โอ้ตังค์ไม่มีอะดิเพื่อน ถ้าราคาแพงขนาดนี้เราก็ไม่ไหวนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาสตาร์กี้ก่อน สวัสดีสตาร์กี้ โอเคเรียบร้อยนะตอนนี้เราซื้อของได้ด้วยเหรอเอาซื้อยาได้ ราคามันแพงขึ้นหรือเปล่าเนี่ยปกติมัน100 เดียวไม่ใช่เหรอ ทำไมนายขายแพงจังเพื่อน อุ้ยเราเพิ่งเห็นเลือดเราเกือบตายแล้วอะอุ้ยเราจะตายอะเดี๋ยวเราต้องรีบไปซื้อยาแล้วอุ้ยทนไม่ไหวอะเนี่ย มันลดเร็วมากอะเลือดอะ อดทนไว้ก่อนนะ โอเคนี้คุยเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อยาก่อนทนไม่ไหวแล้วอะใช่ตรงนี้ปะ ทางออกทางออกทางออกทางนี้ จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วอุ้ยเลือดลดเลือดลดอุ้ยเราจะตายแล้ว <laughs> ล้มเลย โอเคฟื้นสักที มันลดเยอะเกินอะ มันทนไม่ไหวแล้วเนี่ย ร้านยาปิดไหมเนี่ยนี่มันตอนกลางคืนด้วยดิ อุ้ยถ้าร้านยาปิดเราตายแน่เลยอะ ไม่นะ ไม่ปิดเหรอเอ้ยอุ้ยเลือดลดโอ้เย่แล้วเย่แล้ว <laughs> จะตายแล้วจะมาตายหน้าร้านยาไม่ได้นะ อุ้ยเนี่ยร้านปิดจริงด้วยเดี๋ยวกินชาก่อนละกัน แล้วก็เพิ่มเลือดมีอะไรเพิ่มเลือดได้ไหมมันไม่มีอะไรเพิ่มเลือดได้เลย เรามีอันนี้นี่เพิ่มเลือดได้30นะ โอเคโอเค โอเคฟื้นมาหน่อย อูจะตายเอา มันลดเร็วมากอะ่ะแต่ต้องทนให้ได้45นาทีนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ย โอ้ตายแน่เรา เดี๋ยวเราไปดูร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหน่อยดีกว่านะอาจจะมียาขาย แต่บอกเลยว่าช่วงนี้ตังค์ไม่มีแน่เอ้ยร้านปิด โอ้แย่แล้ว ร้านปิดแต่มันใกล้เช้าแล้วนะ แต่เราใกล้ตายอุ้ยโอ้โหจะตายแล้วอดทนไว้เพื่อน คือถ้าตายมันน่าจะ reset นะไอ้ค่าเมามันน่าจะหายไปอ่ะ
Vůbec.
ใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมจะตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราซื้อเบอร์เกอร์ไหมเอาร้านปิด ทำไมร้านมันนัดกันปิดวันนี้ล่ะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเรา craft ยาแล้วกันนะ craft bandage ได้อยู่โอเค craft ได้เยอะเลย bandage เนี่ย โอเคฟื้นมาหน่อยนะ เกือบไปแล้วเราเกือบตาย โอ้ใช้ชีวิตลำบากมากตอนนี้ เดี๋ยวเราไปคุยขยะดีกว่านะ พี่ชายขอตังค์หน่อยผมจะตายแล้วผมขอตังค์ไปรักษาหน่อย ผมไม่มีเลยเขาไม่ให้อะไรเลย โอเคร้านเปิดยังเฮ้ยนี่ร้านนี้เปิด มันบั๊กหรือว่าอะไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นร้านเปิดนะเฮ้ยนี่ไงเอาร้านปิดเฉยเลย เมื่อกี้มันเปิดไม่ใช่หรอ ขอตังค์หน่อยครับโอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับการต่อชีวิตผมครับ <laughs> เดี๋ยวเราคุยขยะก่อนนะคือเราจะหาพวก scrap เอามาสร้างยา bandage อะ เราต้องการ bandage อย่างมากครับตอนนี้ เราจะตายด้วยการติดเหล้าไม่ได้นะเป็นอะไรที่อนาถมาก เฮ้ยนี่ไงเจอของสร้างยาแล้ว อุ้ยเลือดลดเลือดลดโอ้จะตายเอา <laughs> มันลดเร็วเกินอะมันจะทนไม่ไหวอะเนี่ยเอาจริงๆเดี๋ยวเราต้อง craft ยาแล้ว โอเค2ชิ้นนะ น่าจะอยู่ได้อีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรารีบไปซื้อยานะตอนนี้ร้านน่าจะเปิดแล้ว แล้วก็อันนี้ที่เราต้องการ โอเคเรียบร้อยไปซื้อยาก่อน อุ้ยเลือดลดเลือดลด ล้มไม่พักเลยเรา <laughs> โอเคโอเคไปไปไปรีบไปรีบไป ชีวิตโคตรลำบากเลย ติดเหล้าแล้วลำบากเกิน
Dejte si odchod.
Další takovej.
นี่ยานี้นะ ซื้อมา3อันเลยครับ คือแบบยาหมดตัวตอนนี้ แล้วก็อันนี้เอามาใส่ช่องเลย โอเคเรียบร้อย ฟื้นหน่อยตอนนี้เริ่มฟื้นหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขอตังค์คนเพิ่มเพื่อต่อชีวิตเราเพิ่มไปเรื่อยๆนี่ขอตังค์หน่อยครับโอเค เดี๋ยวอาการติดเหล้าเราจะไปแก้นอกรอบเอาละกันนะคือมันใช้เวลานานในการแก้ คือมันต้องคุยกับคนเพื่อหาเงินไปเรื่อยๆตอนเนี้ย โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย